สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยมือนี้แอดก็จะมานำเสนอแนวทาง สูตรตัวเลขคำนวณของอาจารย์บุญพาโชค ช่วงโควิด อาจารย์บุญพาโชคก็ได้แจกสูตรตัวเลขคำนวณให้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่เขามาห้างวด จะคำนวณย้อนหลังให้พี่น้องได้รับชมเนาะเนาะค่ะเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็ มีถูกมีผิดเนาะค่ะ ก็เอามาเป็นแนวทาง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ทางช่องก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ที่ได้มานำเสนอให้พี่น้องมีโชคมีชัย นำกันเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะคำนวณ ตัวเลขย้อนหลังให้ดูเนาะค่ะเนาะมารับชมกันเลยค่ะ จาก งวดสี่ห้าเนาะค่ะ หลังจากเขาสี่ห้า สี่ห้า งวดวันที่หนึ่ง มิถุนา หกสี่ เอาสี่มาตั้ง ห้ามาตั้ง กำลังวัน สี่ก็หกศูนย์ กำลังวันห้าก็ห้าเจ็ด บวกศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด หกบวกห้าได้สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งลงไป งวดวันที่สิบหก ออกหนึ่งเจ็ด ก็ถูก สิบหกมิถุนา หกสี่ เอาหนึ่งมาตั้ง เจ็ดมาตั้ง กำลังวันหนึ่งห้าเก้า กำลังวันเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองใส่สอง ก็เป็นสองเก้า วันที่หนึ่งกรกฎาคม ออกสองเก้า ก็ถูกอีกเป็นงวดที่สองค่ะ สองเก้า หนึ่งกค หกสี่ เอาสองมาตั้ง เก้ามาตั้งกำลังวันสอง ก็สามเจ็ด กำลังวันเก้าก็สี่สาม เจ็ดบวกสามก็ได้ สิบก็ใส่ศูนย์ สามบวกสี่ก็ได้เจ็ด ก็เป็นเจ็ดศูนย์ วันที่สิบหกกรกฎาคม ก็ถูกอีกเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สิบหกกคหกสี่ เอาเจ็ดมาตั้ง ศูนย์ กำลังวันเจ็ด ก็เจ็ดศูนย์ กำลังวันศูนย์ก็เก้าเก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกก็เป็นหกเก้า งวดวันที่หนึ่งสิงหา หวยออกหกเก้าก็ถูกอีก <laughs> ก็ถูกอีก เป็นงวดที่สี่ ที่ถูก วันที่หนึ่งสิงหา หกสี่ เอาหกมาตั้ง เก้ามาตั้ง กำลังวันหกก็แปดศูนย์ กำลังวันเก้าก็สี่สาม ศูนย์บวกสาม สาม แปดบวกสี่ก็สิบสองใส่สอง งวดวันที่สิบ สิบหกสิงหา ออกสองสามก็ถูกอีกค่ะเป็นงวด ที่ห้า เนาะ งวดวันที่หนึ่งกันยา สองสามมาตั้ง หนึ่งกันยาหกสี่ เอาสองมาตั้ง สามมาตั้งกำลังวันสองก็สามเจ็ด กำลังวันสาม ก็สามห้า เจ็ดกับห้าก็สิบสองใส่สอง สามบวกสามก็เป็นหก นี่แหละค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยายน หกสี่ค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นตัวเลขหกสองเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะจะถูกจะผิดก็ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางที่นำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยมือนี้แอดก็จะมานำเสนอแนวทางสูตรตัวเลขคำนวณของอาจารย์บุญพาโชค ช่วงโควิดอาจารย์บุญพาโชคก็ได้แจกสูตรตัวเลขคำนวณให้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาห้างวด จะคำนวณย้อนหลังให้พี่น้องได้รับชมเนาะเนาะค่ะเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็ มีถูกมีผิดเนาะค่ะ ก็เอามาเป็นแนวทาง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะทางช่องก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ที่ได้มานำเสนอให้พี่น้องมีโชคมีชัย นำกันเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะคำนวณ ตัวเลขย้อนหลังให้ดูเนาะค่ะเนาะมารับชมกันเลยค่ะ จาก งวดสี่ห้าเนาะค่ะหลังจากเขาสี่ห้า สี่ห้า งวดวันที่หนึ่ง มิถุนา หกสี่ เอาสี่มาตั้ง ห้ามาตั้ง กำลังวันสี่ก็หกศูนย์ กำลังวันห้าก็ห้าเจ็ด บวกศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด หกบวกห้าได้สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งลงไป งวดวันที่สิบหก ออกหนึ่งเจ็ด ก็ถูก สิบหกมิถุนา หกสี่ เอาหนึ่งมาตั้ง เจ็ดมาตั้ง กำลังวันหนึ่งห้าเก้า กำลังวันเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองใส่สอง ก็เป็นสองเก้า วันที่หนึ่งกรกฎาคม ออกสองเก้า ก็ถูกอีกเป็นงวดที่สองค่ะ สองเก้า หนึ่งกค หกสี่ เอาสองมาตั้ง เก้ามาตั้งกำลังวันสอง ก็สามเจ็ด กำลังวันเก้าก็สี่สาม เจ็ดบวกสามก็ได้ สิบก็ใส่ศูนย์ สามบวกสี่ก็ได้เจ็ด ก็เป็นเจ็ดศูนย์ วันที่สิบหกกรกฎาคม ก็ถูกอีกเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สิบหกกคหกสี่ เอาเจ็ดมาตั้ง ศูนย์ กำลังวันเจ็ด ก็เจ็ดศูนย์ กำลังวันศูนย์ก็เก้าเก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกก็เป็นหกเก้า งวดวันที่หนึ่งสิงหา หวยออกหกเก้าก็ถูกอีก ก็ถูกอีก เป็นงวดที่สี่ ที่ถูก วันที่หนึ่งสิงหา หกสี่ เอาหกมาตั้ง เก้ามาตั้ง กำลังวันหกก็แปดศูนย์ กำลังวันเก้าก็สี่สาม ศูนย์บวกสาม สาม แปดบวกสี่ก็สิบสองใส่สอง งวดวันที่สิบ สิบหกสิงหา ออกสองสามก็ถูกอีกค่ะเป็นงวด ที่ห้า เนาะ งวดวันที่หนึ่งกันยา สองสามมาตั้ง หนึ่งกันยาหกสี่ เอาสองมาตั้ง สามมาตั้งกำลังวันสองก็สามเจ็ด กำลังวันสาม ก็สามห้า เจ็ดกับห้าก็สิบสองใส่สอง สามบวกสามก็เป็นหก นี่แหละค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยายน หกสี่ค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นตัวเลขหกสองเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะจะถูกจะผิดก็ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางที่นำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ